ครับก็ต่างคนต่างมีแฟนคลับครับ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อุทัยธานีและนายกดำรงนพรัตน์ครับนายกเทศบาลตำบลหนองฉางอุทัยธานีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ คนหนึ่งเพลงเข่าดูดันมีจังหวะออกได้ตลอดเวลา วันนี้น่าสนใจ เริ่มแล้วครับยกแรก เป็นมวยขวาด้วยกันครับ ดูครับอายุก็ห่างกันไม่มากครับ สิบแปด สิบเก้า คนหนึ่งยี่สิบนิดๆ ก้องเกียรตินั้นเป็นมวยที่ออกอาวุธ ตลอดนะครับ หนึ่งถึงห้า
จะเป็นเกมการชกในยกที่หนึ่งครับนะทั้งคู่ยังคง รอดูจังหวะนะครับนะเข้าทำรุ่งเพชรถีบซ้ายเข้าไป ก้องเกียรติขยับ รุ่งเพชรถีบหน้าขา ถีบหน้าขาครับ เป็นการทำลายจังหวะการเดินนะครับ ของก้องเกียรติ
แทกไปแทกไป
ถีบเลยครับมาทดสอบว่าวันนี้ได้มาดีหรือเปล่า
กระแทกไปกระแทกไป
วันนี้เจอกันมายังจำกลิ่นกันได้ครับยังรู้อาวุธว่าใครมีอาวุธถนัดตรงไหน ก็ไม่ต้องรอนะครับ
ไปออกไป ขยันออกขยันออกเลย
ยังครับยังเปิดการ์ดไม่ได้ รุ่งเพชรเป็น มวยของค่ายเพชรเจริญรุ่นใหม่ครับ ที่ต้องการจะสืบสานตำนานค่าย
ลูกเพชรเดินหน้าเข้ามาก้องเกียรติ ดีดแข้งซ้ายเข้าไปพับใน เอามาอย่างนี้ก็ต้องเจอกันหน่อย ลุงเพชรขยับเข้าหา ก้องเกียรติก้องเกียรติขยับ
ดูครับ ยังครับยังขยับขยับยังไม่ออก
ยังครับตอนนี้นี่ยังเดาทิศทางกันอยู่ ออกหมัดซ้ายขวาครับตอนนี้นี่ลูกเพชรถีบซ้าย
ใกล้เลยอย่าลดอย่าลดอย่าลดใกล้ๆเลย
ครับตอนนี้จังหวะความเร็วครับสายตาของรุ่งเพชร วันนี้ซ้อมมาเต็มถังครับเกินร้อย
เอ้ย ใกล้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 สืบไปสืบไป
ครับยังเข้าไม่ถึงตัว
ลุงเพชรเดินหน้าเข้าหา ลดล่อหลอกขยับถีบซ้าย ก้องเกียรติพลิกบนออกมา
โอ้เจาะยางก่อน ครับ
ใกล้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 เลย
เบียดครับเบียดเข้าใกล้ๆ
ออกดิออกดิ ซ้ายดีดไปซ้ายดีดไป
ไม่ได้ก็ใช้ถีบยันซะก่อน
ลุงเพชรขยับถีบซ้ายเข้าไป ถีบซ้ายครับ
เรายังอยู่กันหลายท่านนะครับเดี๋ยวเรียนให้ทราบเรื่อยๆ
ยกที่สอง
ติดตามครับยกที่สองเดินเร็วขึ้นครับโอ้โหเอาครับรุ่งเพชร ไม่รอแล้วครับ เล่นอาวุธยาวครับ มีแข้งหมัดอ้าวครับคืนบ้างจิกหมัด โอ้กาสับอยู่เลยครับรุ่งเพชร อย่างนี้ก็ของชอบเลยครับ ก้องเกียรติหาลุยอยู่แล้วครับถอยหลังไม่เป็นอ้าวครับ จิ้มซ้ายเสียบ หมัดมา จิ้มซ้ายเอาโดน โอ้โหตอนนี้
ออกดิออกดิออกดิยาวๆออกดิ
เล่นหมัดก็สวนหมัดเหมือนกันครับก้องเกียรติ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยแลกไปเลยแลกไปเลย
รุ่งเพชรขยับเข้าหา เตะขวาไปที่พับนอก ก้องเกียรติ ก้องเกียรติขยับ แทงได้เข่า
ออกดิออกดิออกดิ
พยายามที่จะเข้าหาเหมือนกันครับนะก้องเกียรตินี่ไม่ยอมครับ
ออกเลยออกเลย
ก้องเกียรตินั้นทางของเขาคือสามสี่ห้าครับ ประเภทหาลุยเดินเสียบเดินแทงเดินตี ตอนเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือก็ใช้ลูกนี้ครับบดจนคู่ต่อสู้หมดไปเอง จิ้มซ้ายขวาครับแข้งตาม
ออกดิออกดิ
เล่นยาวครับมาครับคืนมาบ้าง ดูครับล็อกในของก้องเกียรติครับโอ้โห เสียบล่างสับบนครับทั้งบนทั้งล่าง
ขวา ขาไปขาไปโยกไปโยกไปกระแทกไปกระแทกไป
ก้องเกียรติขยับ ลุงเพชร ลุงเพชรสืบเท้าเข้าหา ก้องเกียรติจะวางแข้งขวาเลยครับลุงเพชรตอบโต้ด้วยแข้งขวาเข้าไป วางซ้ายสวนครับก้องเกียรติ
เอาครับวงนอกก็ได้วงในก็เตรียม
โยกไปโยกไป โยกไป
เดินเบียดเบียดครับยังหาจังหวะไม่ได้ครับรุ่งเพชรดูครับขยับแย่ไปก่อนครับเตะไม่แรง
ตีนซ้ายก็โดนย้อนแล้วแหละ
ดูครับจะมีอะไรเป็นทีเด็ด
ซ้ายไป เกี่ยวแล้วโต้ดิโต้ไปเลย
เอาครับค่อยๆขยับดูครับ ไม่ยอมครับ
ก้องเกียรติ รุ่งเพชรต่อยหมัดซ้ายขวาเข้าไปต่อยหมัดขวา ก้องเกียรติปากบไหนแล้วครับตอนนี้ไปด้วยเข่าขวาเข้าไปลูกเพชรขวา
เอาครับ
ก้องเกียรติขวา
ครับ
ตีซ้ายตีซ้ายอ่ะตีซ้ายอ่ะ
ดูครับอย่างอื่นมีเหมือนกันครับมีหลากหลายแล้วครับวันนี้อาวุธทั้งคู่
ออกอาวุธทันกันแล้วครับคู่นี้ลุงเพชรนี่สปีดความเร็วเริ่มขึ้น ลุงเพชรขยับเสิร์ฟเท้าเข้าหาต่อยด้วยหมัดขวาเข้าไป ปากโกบไหนตีด้วยเข่าขวา ก้องเกียรติแทงด้วยเข่าซ้าย
ครับยังเบียดเข้าใกล้
ซ้ายดิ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 
ยกนี้เบียดไปเบียดมา เข้าสู่ยกที่สองครับ เข้ายกที่สามแล้วครับ
ครับ ขวาด้วยแข้งซ้ายนะครับก้องเกียรติรุ่งเพชรเดินหน้าเข้ามา พยายามก้องเกียรติประกบ รุ่งเพชรแทงก้องเกียรติแทง
เอาครับไม่ปะทะไม่ โอ้เอาครับวางแข้งเน้นๆครับ
ถึงเลยปั๊มถึงเลยปั๊มถึงเลยถึงเลย
ขวามาซ้ายไป ดูครับค่อยๆบีบครับ
เอ้ ถึงเลยถึงเลยปั๊มถึงเลย
วันนี้เต็มถังทั้งคู่นะครับ
ครับวันนี้นี่สภาพความฟิตซ้อมนี่มาเต็มร้อยแล้วก็วางแข้งขวา ลุงเพชรตีด้วยเข่าขวาเกียรติต่อตัวด้วยเข่าขวาเข้าไป
ถึงเลยปั๊มถึงเลยถึงเลย
เอาครับลูกนี้ครับลูกทีเด็ดของรุ่งเพชรครับ ลูกทีม
ออกดิออกดิ
ก้องเกียรติเดินหน้าแล้วตอนนี้เข้าประกบในตบด้วยเข่าขวาลุงเพชรซ้าย ก้องเกียรติก็ตบ
โอ้เจอเหลี่ยมครับความเก๋าของก้องเกียรติ ขาลอยครับ เอาครับซ้าย ทีไปเจอหมัด มาเป็นชุด ตอนนี้ก็ตั้งใจทั้งคู่นะครับดูครับ
ซื้อไปซื้อไปซ้าย
โอ้แข้งขวา เอาครับรุ่งเพชรครับค่อยๆหมัดเสียบ เอาไล่ครับ เข้าในนี่ของชอบนะครับ ดูครับขยับขยับมาขวาแทนซ้ายตามตีเข่าเอาต้องระวังครับระวัง
ยอดยอด
ก็ยังดูมีโอกาสทั้งคู่นะครับ ตอนนี้เนื้อตัวแดงไปหมดแล้วครับ อ้าวครับแข้งขวาเจอกับซ้าย เดินต่อโอ้ขวาครับเตะครับเจอขวาคืน
ลุงเพชรวางได้แข้งขวาก้องเกียรติเตะขวา
ต่อเลยปั๊บต่อเลย
ถีบซ้ายครับ
เอาครับมาเล่นวงนอกครับนอกกับไหนเอาครับปักศอกเข้าไปครับ โอ้ยังครับยังไม่แตก
เข้าในแล้วตอนนี้ การตูตีด้วยเข่าขวาครับก้องเกียรติตบขวา ลุงเพชรก็ไม่ยอมตบด้วยเข่าขวาคืน
เอาครับตอนนี้เข่าเจอเข่าหมุนมาครับหมุนมาแม่เหลี่ยมนี้ไม่ลงครับ เจอเข่าเด้งครับทั้งขวาทั้งซ้ายเด้งอีกทีปิดเกมยกนี้
โอ้โห
ที่สี่ครับ
ยกที่สี่ครับ ขยับเข้าหาลูกเพชรวางได้แข้งซ้ายเจอขวาครับก้องเกียรติก้องเกียรติเข้าประกบในตีด้วยเข่าขวาลูกเพชรตบด้วยเข่าขวาเข้าไปก้องเกียรติตบด้วยเข่าขวา ทางคู่หาหลักหาเหลี่ยมกันครับตอนนี้
หมุนออกมาเต้หมุนออกมาหมุนออกมาหมุนออกมา
ตีได้ไหม เด้งครับเด้งเด้ง
หมุนออกมา หมุนออกมา
ตีได้ทุกท่าครับเริ่มแล้วครับ
ถึงเลยปั๊บถึงเลยถึงเลย
ทางของเขาแล้วครับก้องเกียรติแต่ว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่ามาติดตามครับ รุ่งเพชรแข้งขวาหมัดยังแรง
ลุงเพชร ก้องเกียรติวางซ้าย ประกบใน ลุงเพชรถอดออกมาแทงเข้า
โอ้เจอเหลี่ยมนี้ครับเอาละครับมาดูต่อครับ วันนี้ต้องใช้เหลี่ยมช่วยนะครับรุ่งเพชรอ้าวคนละทีคุณมาผมไป อ่าครับมามาไปไปโอ้โห
ถึงเลยถึงเลยปั๊บถึงเลย
ไม่ยอมกันแล้วครับ
ครับโอ้โห
อ้าว
ปั๊บถึงเลยปั๊บถึงเลย
ลุยต่อ ดูครับเสียบซ้ายครับโอ้ กินเปล่าอ้าวดูครับเสียบซ้ายอีกที อ้าวหมุนมาไม่ยอมครับ ก้องเกียรติครับเดินแล้วครับเดินเร็วขึ้น อ้าวขยับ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 เจอลูกถีบอ้าวเสียบอีกดอก โอ้อ้าวครับแข้งขวา
ก้องเกียรติเดินหน้าเข้าหานะครับขณะที่รุ่งเพชรอาศัยเหลี่ยมประกบในแทงได้เข้าขวาไปก้องเกียรติ
อ้าว สองครับอ้าวร่วงใครจะตีใคร เด้งมาอ้าวขยับขยับ
หมุนเต้หมุนเต้หมุนเต้
อ้าวแย่ครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ถึงเลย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  ถึงเลยนี่เลยถึงเลย
ลุงเพชร
นั่นแหละนั่นแหละ
ตีด้วยเข่าซ้ายเข้าไป
เอาครับดูครับเรียบอ้าวขวามาหมุนหมุนซ้าย
เต้
ตีขวา ซ้าย อ้าวซ้าย ซ้ายคืนบ้างอ้าวเหนียวเหนียวเหนียวไม่ได้
เต้มาเต้
มาแล้วมีเถียงมีเถียงครับพ่อ
แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
ถึงเลยถึงเลย
อ้าวเดินครับเดินเร็วครับ ก้องเกียรติครับอ้าวเจอแค่
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้เอาครับตอนนี้มาแล้วครับมาแล้วครับปลายยกใครจะตีอ้าวตีมาอ้าวล็อกล็อกตีไป ตีมาอ้าวคนละทีเอาแล้วครับเด้งเด้งคืนอ้าวลงไป ไม่โดน โอ้โหเบียดเลยครับ อ่าดูครับดูครับอ้าวครับจิ้มไปเฉยๆอย่างนั้นแหละครับอ้าวครับเสียบมาหมุนเจอแข้งไม่โดนแข้งขวาโดน อ้าวเสียบมาครับสองเสียบมาครับอ้าวคืนบ้าง มาอีกดอกเสียบคืนเสียบไป อ้าวหาเหลี่ยมเติมเข้าไปอีกดอกหนึ่ง อ้าวครับคืนมาคืนไป โอ้ไม่ยอมกันครับอ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน หมดยกครับ
โอ้โห
โอ้เชิญกลางเวทีมาจับมือสัมผัสมือนะครับอีกยกเดียวครับ ก็เกมแข่งขันก็จบแพ้ชนะวัดกันที่ยกนี้แหละครับ
ครับบนสังเวียนนี้ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีครับเกมจบลงแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม
เอาครับมาดูต่อครับ เอาครับซ้าย เอาดันไล่แขนไล่แขนครับตีมา ดูครับใครจะตีใครอ้าวลูกขยัน อ้าวไล่ครับแม่ทำกันไม่ได้แข้งคนละที
ลงคนละดอก อยากแทงครับลุงเพชร
โอ้โหไม่ต้องประกบนะครับใช้เหลี่ยมอ้าวครับเบิ้ลเข้าไปสองสาม อ้าวครับเจอเข้าไปอีกทีหนึ่งอ้าวไล่แขนไล่แขนใครตีใครอ้าวครับตีมาตีไป อ้าวกรรมการยังให้โอกาสกระตุกมาครับ โดนครับขาอ่อน โอ้โหเอาละครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
โอ้โหไอที่ว่าแน่ๆอาจจะไม่แน่มาครับ
อ้าวครับไล่ครับไล่ครับ ไล่แขนอ้าวใครตีใครหมุน โอ้โห เอาละครับ คู่นี้สงสัยจะมีไฟสามซะแล้วครับ
ครับ
ขยับขยับครับ ขยับ ตอนนี้ขยับไปขยับไปครับหาจังหวะแข้งขวาเอาแข้งขวาเข้าไปคนละที อ่า เอาครับคนละทีครับไม่มีปัญหา มาดูกันต่อ ยกสุดท้ายครับ ขยับขยับครับรุ่งเพชร ตอนนี้ก้องเกียรติครับ เอาละครับ เบียดกันไปเบียดกันมาพลิกกันไปพลิกกันมาก็อย่างนี้นะครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสี ขยับขยับขยับ ไม่เข้า ช่วงปลายยกนะครับ หมดยกสุดท้ายครับ เอาครับไปดูคะแนนนะครับเดี๋ยวดูคะแนน กรรมการเชิดชัยชานนท์ศรีสรัตน์ แล้วก็หันไปที่มุมน้ำเงินครับ ก้องเกียรติ ทอพราน สี่สิบเก้า เฉือนอีกครั้งครับ เออเฉือนยกสุดท้ายอีกครั้ง
ครับ